เอ้ย
โอ้โหโคตรค้างเลย
เออผมก็ตีไม่ออกปะ
เออค้างอ่ะผมค้างอ่ะ
เออต่อยไม่ออกอ่ะเอ้าไม่แตกอ่ะ26,000อ่ะ
เออ
ไม่เย็นมา
กินระวังสะท้อน
โอ้ไม่ไหวว่ะค้างว่ะ
เอ้ยอ๋อ
ผมก็ค้าง
มันเป็นที่เกมหรือเปล่า
ผมลืมปรับนี่
ใช่ เกมมันสว่าง
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหยืนนิ่งเลย แอนิเมชันไม่โหลดโอ้โห
เดี๋ยวปั้นเหรอ
อะไรวะเนี่ย
แตก
สวยอีก โอ้อีกมันคิดโคตรช้าเลยว่ะ
ใช่โอ้โห delay มาก
มันให้จังหวะมันให้จังหวะเล่นยากมากเลยเนี่ยมัน
delay มากเลยเล่นไม่
เออผม
โอ้ย
ได้เลยว่ะ
ช้ามากเลยว่ะ
โอ้โหแพ้จบที่โอ่งเลย
เฮ้ยทำไมมันดีเลยอย่างเงี้ย
ก็ดีเลยยิงไม่ออกเลย
ยิงไม่ออกว่ะ เฮ้ยเป็นอะไรวะ
เออเนี่ยผมแรกมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เลยมันใช่โคตรแหลกเลย มันไม่เห็นตอนเรายิง
แป๊บนึงนะผมไม่ได้ปรับนี้ด้วยแหละ
ว่าเธอคือใคร
เฮ้ยล็อกยังไม่อยู่เลยนะเนี่ย
ไม่ได้เล่นไม่ได้
ผมทำอะไรไปวะ ทำไมมันแหลกขนาดนี้วะ
ใครเป็นเพียงสักคน เป็นเธอ
แหลกเกินลูกพี่ลูกพี่ล็อกหน่อย
โอ้ เล่นอย่างนี้ไม่ไหวว่ะโคตรค้างเลย
ให้เย็น
อยากจะรักบาง
เย็นให้ผมหน่อย
อะไร
แตกแล้วแตกแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ เออกูเริ่มหายละ
ใช่เธอหรือเปล่า
โอ้
โอ้สักทีเหอะเดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับค่านี้ก่อนวะ ผมตั้งไว้ศูนย์มาเริ่มหายแรกแล้ว ระวังหมอเด้งนะ ไอ้เหี้ยพิษทันอีก
ฉันหวังให้เป็นจุดหมาย ไม่อยาก
โอ้โห ล็อก
เนี่ยไอโอวาไปเฮีย
ไหนเนี่ยอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่บ้านมะ
เย็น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  แตก
ยิงอยู่
ไปได้เนี่ยไปได้ออกมาแล้ว
วันนี้เลย ไปส่ง
เฮ้ยอีกทางนี้เว้ยอีก
เอาธนูให้ก่อนเอาธนูให้ก่อนแตกแล้ว
ที่วงเลย
<laughs>
มันเอาเนื้อก่อนวะ
อะไรผมมาโคสามเหลืองอยู่เนี่ย
เออผมแตกกันนะ
รำคาญไอ้เหี้ย
<coughs>
โอ้โหดูทวนเขาวับไปวับมามองไม่เห็นเลย
เออทำไมแดงหมดไวจังอะงงวะ แดงผมหมดแล้วแป๊บนึงนะ ก็หายยังไม่หมดเลยแดงหมดแล้ว อะไรของมันวะ
ใส่เล้งแดงเปล่า
ฮะ
ใส่คุมอ่ะ
เมื่อกี้ผมได้ปะ
เฮ้ยวาร์ปไอ้เหี้ย
ไบโอ้โหแก้ไม่ได้วะ
ขี้เกียจเปิด5ล้าน
จังหวะมันดีอ่ะเอสเย็น
นั่นนึงนะเล่นใจอยู่
เดี๋ยวละกัน
ตัวไหนโน่
ตัวหนู
อ๋อ
5ล้านหมดขี้เกียจเปิด แดงเร็วๆหน่อย
ได้ละ
สวยเอก
มาเนี่ย
มาละ
เดี๋ยวขอพินเดี๋ยวผมเองโอ้โหเชี่ยเอ้ยถอน
เรียบร้อยไปเหมือนกัน
ผมเอง
โอ้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้จริงๆวันนี้ยิงไม่ได้จริงๆ
มายัง
โคตรดีเลยเลย
นี่นะ เอาจุดจบวะ
เนี่ยอยู่ตรงไอโอ่งเนี่ย
แตก
ปะ
ไป เนี่ยนำนะให้เอเจนต์ล็อก ผมช่วย
กินนะเอ้ยทวน
ล็อกละ
เออ
กาม
โน
เอ้ยผมติดเหรอวะเอเจน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พิษหน่อย แตกโอ้โหไม่ทันเลยช่วยใส่เนี่ย
แทงไม่โดนเลยไอ้สัตว์มีดไฟเอ้ย มีดไอ้สมาธิเนี่ย
ลบกอดทวนเขาให้หน่อย
<laughs> เนี่ยยังอยู่ปะผมจะได้วิ่งไปเติม
แป๊บนึงเอกมันไม่ถึงว่ะอ่ะ
เนี่ยอยู่ปะ
อยู่
ผมจะไปเติมผมไปเติมมันเกิดนอกหมดแล้วนะ เนี่ยมา นี่มันเก็บมันนี่ผมว่ามันเอาป้ายมาเต็มเลย
เอเจนในบ้านเอเจนในบ้านเราเฮ้ยในบ้านเขา
เค
มันเก็บปั้นอยู่
อย่า โอ้ยผิดไม่ออกเอกยิงสวย
แตก ผมไม่เห็นตัวเองยิงอ่ะ
ยังอยู่ในบ้านอยู่เหรอมันเกิดนอกหมดแล้ววะ
เนี่ยในบ้านเต็มเลย
แป๊บนึง มันเกิดนอกมาดิ
เอกระวัง
โอ้ยเหี้ยเก็บพินอีกมาผิดตัว ไอเจนอยู่นอกแล้วที่เบอร์2วะ แตก
ยิงช่วยอยู่อีกที
มันได้ผมแตกไปแล้ว ไม่ต้องเกิดหมอก็ได้นะเราไม่เอาแดงเอกเอาแดงบอกนะ
ยิงช่วยทีอยู่
ช่วยแก้ทีแล้ว
โอ้ยโดนเอเจนล็อกไม่เป็นไรยิงโซยุไปก่อนแล้วกันแตกละโซยุ
สู้ นะ
อยู่วงฟ้านะ
แตกแล้ว
โอ้เกมกว่ามันจะกลับมาหายดีเลยนะ
จุ๊บจงจุ๊บจงจุ๊บจงเนี่ยทันปะ
เออกำลังไปครับ
โอ้โหบ้านเราแม่งธรรมะอย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่มันปั๊มอะไรหรือเปล่าเนี่ยพวกเราเนี่ย ไบร์ทพี่ขอดิ ไม่ทันไบร์ทว่ะ เอาหลังก็ได้
แทงไม่โดนมาหลวงสวยอีก มาแล้ว
สวย
เออ
ไปเนี่ย
อ้าวเรียบร้อยทวนตบหัวทิ่มเลยหลงเกมกู
โดนด้ามตี
จุ๊บโจจุ๊บโจ
ปั่นอยู่ตั้งนานเนี่ย
เนี่ยรับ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  ผมเอากามให้มันล็อกผม
เดี๋ยวผมเอาหมัดอะ
แต่
ตาย
ผมอีพินนี่เองอีพินเอง
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิสัตว์อยากไปวะ
ผมไปเอาหมอแป๊บโอ้โหแม่งมันไม่เหลือให้เราเลยว่ะไอ้พวกไก่อะ
เกลียดเล็บพิษเลยเนี่ย
แดงเหมือนนะคอหมอเลยนะ
แต่ มาแล้วเอก ถอนมันอะ มันเกิดนอกหมดแล้วมันไม่เล่นกับเราแล้วเนี่ย เกิดนอกหมดเลยใช่เป็นฝูงเลย
อืม
เป็นห้าเลยล็อกไม่ค่อยได้นะ เอาไอ้จุ๊บโจมันล็อกอยู่เหรอที่ผมล็อกไม่ได้เมื่อกี้นะโอ้โหเดี๋ยวเหมาหมดเลย WKN
นี่อ่ะนี่อ่ะดูดิยังไม่ตายเลยเนี่ย
แบบ
ไอ้เหี้ยโอ้
โอ้แบงค์เข้าบ้านได้ชิบหายแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว แต่มันพิษทันไง
รอแดงแป๊บ นี่ผมไม่ได้กดอะไรกันเลยนะมันสู้เราไม่ได้จริงเหรอวะงงวะ
กดเต็ม
ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยอย่างคนอื่นอ่ะเอกกดเต็มป่ะ
เต็มโอ้ยสะท้อนดาบ
เนี่ยต่อยแบบ20,000แตกแล้วอะพวกเนี้ย
ไม่ คิดว่ามันไม่ดีเลยไงก็เลยไม่กดว่าจะไม่กดนะแม่งดีเลยมันจะเป็นต้องกดมันเล่นไม่ได้นะ
เออสหายกู
ตอนเนี้ยผมไม่มีวิ่งนะ
โอ้ในบ้านสนุกเหรอ
ขอแก้นะเอกเอกมีแก้ปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยประธานคนแม่ง
แก้ให้แล้วแก้ให้แล้วอีคิว
เหี้ยด้านออก
โอเคเอกผมไปตีหมอละ เอกบอกแก้แล้วเดี๋ยวผมตีหมอละ เก็บแล้วแต่กับปั้นดีกว่า ผมรอข้างนอกนี่เนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดมา
มันอยู่ในบ้านอะบ้านเลย
นี่ปะในบ้านอะเกิดนอกหมดแล้ว
หนีเอเดียนกับจีจุบออยู่ข้างในเนี่ย
สวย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 
ลบกรอบพี่แตก เฮ้ยไม่แตก มันแก้ทันเว้ย ขี้เกียจตีหมอแล้วตีไปเถอะ
โอ้จุ๊บโจกเกิดนอกแล้วนะ
กำลังออกไป
แตกแล้วผมแตกแล้ว ดีเคมันอยู่ในบ้านเหรอ จุ๊บจมปั๊มหมอแล้วเอาใบแล้วจบอ่ะ
ยิงช่วย ยิงช่วยอยู่อีคิว
อย่าท้ออย่างเดียวพอเอก
โอ้สะท้อน ไม่ผมยิงจุ๊บโอ่งนะแต่มัน
นั่นไง แต่แบบ
ขาวสะอาดอยู่ข้าง
โอ้ยล็อกไม่ได้ แบ่งหมอผมหน่อยไม่ได้เหรอพี่ เป็นห้าเดี๋ยวล็อกไม่ได้วะ เออสักทีเถอะ เชื่อมันจะสู้มันเราไม่ได้จริงเหรอวะ
โอ้โห ไอสัตว์เออมันต่อยพร้อมกันเลย
มานี่มานี่โหลเกมรับไปรับโหลเกมไปรับ โหลเกมรับโหลเกมรับโหลเกมรับชิดเลยนะ ชิดที่เชี่ยมันล็อกคนละตัวครับผม
มันล็อกตั้งไว้เลย
เออ
ผมมาแล้ว
แตกหมดแตกหมด้
ผมมาแล ว
แตกหมดดิ
เราแตกหมดเหรอเราแตกหมดเหรอข้างใน
เออไม่ใช่ฝั่งนั้นนะแตกหมดฝั่งมันนะแตกหมดมันล็อกผมไง
เอเจนเอเจน
ผมไม่รู้ผมหาสกอร์ผมไป
ลบก่อนหน่อยลงเกม แตก
เชี่ยมึงจะไม่ไหวกับพวกกูจริงเหรอพวกกูไม่ได้กดอะไรกันเลยนะ งงว่ะ ไม่ไหวจริงๆเหรอวะเนี่ย
เอเจนอยู่ข้างนอกนะ
ไป เนี่ยเล่นแบบไม่มีแดงเลยเนี่ยดูดิ งง ไปได้ โอ้ยค้าง เอกตัวเอง
แทงหัวทิ่มนะ ไอ้ทวน <laughs>
เอเจนเอเจนตรงวงฟ้า
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่แตกละ พี่จง
อืมติดทุกก่อนละแตกละ
ไปลงเกมพิษ พี่หมีไม่ได้เล่นอ่ะ
พี่หมีแล้วเนี่ย
พี่หมี นี่ไง เรียบร้อย
มาดิ
ไม่มีใครช่วยด้วย
มาดิจงมา
เย็นๆนะ
ไม่ช่วยหรอกไอ้ทีมรักเฮีย <laughs> ควาย
เอกเอก
ยิงอยู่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 
เอกกอแตกหน่อย
ยิงไม่เข้าไอคิว2,000 เลย
ไม่เป็นไรไม่แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วผมแตกด้วยผมไม่มีแดงเลยนะผมเล่นเนี่ยโอ้โหเชี่ยมันเหมาหมดเลยเอ้ยอย่าหลุดอ้าวหมอผมเด้ง
อยากโดนถอนเว้ย
เยี่ยม
อยากโดนถอนเว้ย
เหลือเท่าไหร่วะ
หมอฮิวอยู่ฝั่งซ้ายนะคิวยืนตรงกลางคือได้เลย
หมอผมเด้งอะดิ
โอ้โหเฮียโดนคู่เลย
นี่ดิ อย่าส่งเยอะดีเอ็มเคเออโอ้ตายว่ะที่เบอร์สองเชื่อให้หมอผมเด้งเลยว่ะ โทษทีนะเอกหมอผมเด้งมาแล้ว
ไม่เป็นไร
สวยติด 12หรอ12หรอ
เออ
เอ้ยลบเกาะหลวงเกมลบเกาะทวนให้หน่อย
โอ้ย
โยนมันล็อกไม่ถึง
โอ้
โอ้โห
เกือบแตก
สาธุแม่ ให้เลิกกันแน่แม่ ให้เขาตัวแน่แม่ ให้เขาบ่จริงใจ แน่
ให้แดงหมด
สาธุแม่
แดงหมดก่อนเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยครับผมบ้าป่าวะเหี้ยค้างค้าง
วาร์ปวาร์ปเหมือนจะวาร์ปนะ
ค้างมากเลยอะ ถอนหน่อยเว้ย <laughs> เรียบร้อย BK ผมเองแตก ไม่มีวิ่งแล้วเนี่ย
เจ็บครั้งนี้จำจนตายแค่กับคนใจร้ายอย่างเธอ เกิดชาติไหน
โอ้ไม่มีของอร่อยให้ผมกินเลยว่ะ
คนหลายใจ รักเท่าไรก็ต้องพอเสียทีเพราะว่าเธอมันไม่มีหัวใจ
โอ้ในบ้านอะไรวะน่าสนุกน่าดูอูมาด้วยดิ
อ๋อไม่แดงสักที
หมดเอ้ยผมขอเนี้ยผมอยากได้ที่สาม ผมขออย่าผมมา
เอาไอ้เหี้ยปานแม่งออก
แตกหมดหนีหมดแล้ว เกิดนอกแล้วเสียเวลาเดินชิบหายเลย โอ้โหอันนี้มันกวาดหมอนเรียบเลยเหรอพี่
โอ้พี่หมีแลกแน่นอนละอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้ดูแล้ว
พี่หมีคือตัวไหนอะกามอารมณ์น่ะเหรอ
ใช่ใช่ แม่งเอ้ยจะแซงต้องแซงว่ะไม่แซงแน่นอนเลยกี่วิวะเนี่ย30 วิขอแซงเนี้ยหน่อยจะได้เหรียญเต็ม
พี่หมีวิ่งมาแล้วยืนเสยเลย ไม่ทำอะไรนะ
เดี๋ยวผมมานะ มันแหลกมากเลยวันเนี้ยเป็นห่าอะไรวะ
ลบเกาะหลวงเกม
ยิงเลยติดไปแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
แซงไหมเนี่ย
ยิงช่วยอยู่ แตก
เต็มปะ ไม่เต็มแน่นอนเลยวะ
เฮ้ยเบิ้ลปะเนี่ย
เฮ้ย
ขึ้นมาโคตรเร็วเลย
เต็มเปล่าวะใกล้ๆกัน50 เหรียญในงานเนี้ย